นานๆตัวมันจะปรับมากับเขาสักทีหนึ่งนะครับสำหรับ Skud ใน patch นี้ เกมนี้ผมจะเล่นในตำแหน่งของ offlane นะครับ พอดีมีน้องๆหลายๆคนขอมาให้พี่บาสครับเล่น Skud patch ใหม่ให้ดูหน่อยครับ ว่ามันเก่งอยู่หรือเปล่า ส่วนตัวผมนะ ผมชอบ ไอ patch ที่แล้วมากกว่า ออกของเวทแล้วมันทุบตุ้มเดียว carry หายอะไรเงี้ยครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะครับ patch นี้มันก็ยังแรงอยู่ดี แต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนไอเทมนี้นิดหน่อยนะครับ ออกของเวทเนี่ยไม่ได้แหละ นอกจากว่าออกของเวทแล้วมันจะ bug อืม แต่ผมว่าไม่น่าจะ bug กูลองเล่นมาละ ไปดูในเกม ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูไม่กดไลค์ กดติดตามก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ เกมนี้เราเจอฉลาม รองเท้าเกาะแล้วกัน ทุกคนว่าต้นเกมเนี่ย Skud มันสู้ฉลามได้ปะแต่ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย ผมว่าเกมนี้ผมเล่นเป็นรูนเลือดนะครับ รูนเลือดก็ยังสำคัญอยู่ดีนะ ใครจะเล่นเป็นเจาะเวทก็ผสมมานิดหน่อยก็ได้ครับ แต่มันก็ยังแสดงเป็นเวทอยู่ดีนะ ไอ้ skill สองเนี่ยดูนะ ตุ้ม โอ้โหเจ็ดร้อยนี่ต้นเกมนะครับผม ฉลามมีดุ้ง เฮ้ย ฮะ เฮีย มัน execute อันนี้ผมพลาดเองครับ ลืมดู โตโร่หาย ถ้ามันเดินมาเมื่อกี้นะ ผมทุบทีหนึ่งอะแล้วกด execute ยังก็ไม่รอดครับ เฮ้ย เขาหัวคมคมเฮ้ย ผมไม่ตายวะ execute ไม่ตุยครับ เสียดายเมื่อกี้ โอ้โห กูโดนสองเด้ง เดี๋ยวมันเจอผมแน่ โอ้ ฉลาม ฉลาม ฉลามมันจะงับตูดผม มาดิวะ รอรอรอซื้อ รอซื้อ เฮ้ย โอ้มโอ้โหพันสอง execute เข้าหัวคมคมหัวแตก แรงนะครับ ยังแรงอยู่นะ คือมันก็ยังเหมือนเดิมอะครับ เลือดเยอะ ก็ตีแรงนะครับ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะ อ๋อ ขออะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ของเวทอะเน้นเลือด เน้นเลือด โอ้ มันทิ้ง carry ไว้คนเดียวทำไมวะ สวยละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าจะทันครับ คนเดียวไหวชิวโอ้ โหโอ้โห โอ้โห สี่ตัว ไอ้เหี้ย ไม่ขึ้นมากันวะโอ้ป่าเราตีกลางอยู่นะครับผมช็อตนี้แต่ไม่ได้กลาง โอ้มันทิ้งป้อมง่ายไปเปล่าวะ ไม่เป็นไรครับ บูมโอ้โหทุบคีพันห้า อย่างที่บอกครับของเน้นเลือด นะครับ หวัดดีจ้า โอ้โหเมื่อกี้ทุบพันหกนะครับ หนึ่งห้าเก้าเก้า เวอร์จัดเวอร์จัด อย่าเลือดน้อยกว่าสกัดนะครับ ทุบทีไส้แตกแต่ไม่ใช่กับโตโร่อะกูน่าจะตีมันไม่เข้าวะ โอ้โอ้ กูเบื่อมึงมากเลยวะ จุกจุกจุก มาดิวะ อ้วนผิวอ้วนผิว แน่จริงก็จับฉันให้ได้สิ <laughs> ยืนรอยืนรอหน่อยยืนรอดึงเข้าป้อม โอ้โตโร่มันหิวผมจัดอะ โอ้ยมึงอย่าปล่อยให้มันรอดไปนะเว้ยมันเข้ามาลึกขนาดเนี้ย โอ้แต่ว่าตอนนี้ป้อมทีมเราหายไปหมดแล้วนะครับข้างบนหายไปสองข้างล่างหายไปหนึ่ง เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยครับแต่ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นครับสกัดเป็นตัวที่ผมว่าเคลียร์ creep lane ไวนะดูดิมันทุบ คือถ้ามันรวมกัน wave หนึ่งอ่ะสามตัวทุบทีเดียวหายครับ ออยแล้วกันนะผมว่าแผ่นนี้อีกนิดมันปรับมาใหม่นะผมไม่รู้ว่ามันปรับอะไรบ้างเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเจอมันมันน่ารำคาญอ่ะอีกนิดแผ่นเนี้ย โดนตันรัวๆเรียบร้อย อย่าห้าวหลาม เดี๋ยวมันเจอผมแน่ แต่ผมว่าออกของแท้งไงก็คุ้มกว่าแบบของ damage นะครับ damage แรงก็จริงนะแต่ว่า มัน มัน มันไม่ค่อยคุ้มครับ พูดตรงๆเลยจากใจ main สกัดเก่า เน้นเป็นของแท้งเหมือนเดิมนั่นแหละครับเซตเดิมแต่ว่าไม่ต้องออกของเวท ดูนะตุ้ม ล้วงยันป้อมล้วงยันป้อม โอ้ โอ้ รอดได้ไงครับเนี่ยนี่ถ้าออกเป็นสาย damage นี่ผมตุยแล้วนะครับ เนี่ยครับคือข้อดีของการที่เราออกแบบของเน้นเลือดนะครับสกัดมันก็ตีแรงอยู่แล้ว ตาม max เลือดนะครับ หรือมีใครอยากเห็นไหมสาย damage ล้วนสกัดผมจัดให้ หุยทอนหลุดทอนหลุด แต่ป้อมล่างมันยังไม่แตกอะดิ ถ้าป้อมล่างมันแตกนี่ผมเดินยัดมันสุดละ ดาร์กก่อนเว้ยดาร์กก่อนเว้ย คือถ้าเป็นช่วงแปดนาทีขึ้นไปเนี่ย Dark Slayer ค่อนข้างสำคัญนะครับช่วยดันเลน ทำให้เราขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามได้ง่าย เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามมันเดินมามั่วๆแบบนี้มันก็โดนนะครับเรียบร้อย โอ้แต่ฝั่งมันมีตัวเนียนบ้านวะ ชีวิตไม่เอาอะไรแล้วมั้งฉลามไอ้เหี้ยจะตีบ้านกูอย่างเดียวเลย สวย มันต้องเล่นกับเพื่อนว่ะผมว่านะ แบบเอามาให้เพื่อนให้เพื่อนดึงมาให้แล้วก็เราแบบเน้น เน้นตีเน้นตีนะครับ มาดิวะ ทอนมันยิงผมไม่เข้าอ่ะ <laughs> ตุ้มหมัดเดียวหายโอ้โหเหลือหนึ่ง เวอร์จัดเวอร์จัด เนี่ยลองคิดสภาพแบบถ้าผมไม่ได้ออกของ สายแบบเนี้ยจะเป็นยังไง ฟาร์มไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบ ต้องเล่นให้ของนำว่ะถึงจะมัน เว้ย มาดิวะหลามหูหลามมันตีผมไม่เข้าตุ้มโอ้โหเกือบสองพัน เอ็กซ์คิวเข้าหัวแตก โอ้สวยแล้วกูโดนปิด เพื่อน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  เพื่อนกูมาแล้วไง เฮ้ย ฮะ ฮะ มึงมาทำไมวะ ให้กูถามจะคำได้บอกแก๊กมึงมาทำไมวะ ให้มาช่วยกูไม่ได้ให้มาช่วยมันไอสัตว์ กูท้อเลยวะ เพราะฝั่งตรงข้ามมันน่าจะไม่กล้าแบบเดินเดินเข้ามาดูแล้วอะถ้าโตโร่ไม่เปิดให้นะ เห็นนะ carry มันก็น่าจะแบบไม่เดินมาเช็คเองอะ ต้องโซน dark ไว้ครับแต่ว่าตอนนี้ข้างบน creep เข้า มาเกาะไฟผมมาแล้ว มันต้อง ถ้าผมไปเนี่ย damage จะขาดเยอะ แต่มันบวกกันแล้วไง ตุ้ม เรียบร้อยโอ้ดีนะที่ผมไม่เดินกลับเลนนะเมื่อกี้ อุ้ย สวยดีครับอย่างนี้ ตีไม่ลงวะ <laughs> ตอนนี้คลิปเลนล่างกับบนเราตกนะ ยังต้องไปดันก่อนวะ โอ้แต่ว่ามันจบได้ป่าวะ เรียบร้อย ใช้ execute ให้เกิดประโยชน์โอ้แต่หลามมันไม่ปล่อยจริงว่ะ จบเพื่อนจบเพื่อนเดี๋ยวกูไปเองอืมถ้าเพื่อนไปกูไม่ไปนะ โหแต่แก๊กมันโลดิ ต้อยเขียวแล้วกันนะครับ ผมว่าจบยากว่ะ เอาสักป้อมก่อนแล้วกัน นี่ต้องได้ Dark Slayer ครับ ทอนทอนมันเริ่มแรงแล้วนะตอนนี้ late game ประมาทไม่ได้ครับทอน late game ถ้ามันได้ฟรีมันยิงผมเป็นไก่แน่
Dark Slayer ให้ที ถอย
carry มันตัวละลายแท้งอยู่แล้วครับ late game ต้องเข้าถึงตัวมันอะ โอ้ของมันเริ่มมากันแล้วว่ะ สกอร์ห่างก็จริงครับแต่ว่าเงินไม่ได้ไม่ได้ตามมากนะตอนนี้ โอ้โซโล่โอ้ โอ้โห อุ้ย เรียบร้อย ตัวแบกมันไม่อยู่แล้วเว้ย นี่ damage มันหายไปเยอะมากนะทอนกับฉลามไม่อยู่นะครับเป็น damage หลักทีมเลย แต่ว่าบีแจมมันขึ้นไปข้างบนว่ะ แต่ไม่สนใจครับจบ จบได้จบ โหมันมีไอ้แก่ว่ะอีกนิด ถอยเพื่อนถอยเพื่อน ผมว่าไม่น่าจะไหวกับอีกนิดว่ะต้องสามทางว่ะ ผมต้องไปลองเล่นอีกนิดแล้วว่ะ ตุ้ม เอ็กซ์คิวเข้าหัวโอ้ โหทอนโอ้ไม่โอ้ไม่ แรงจัดแรงจัด บนห้ามแตกครับ แต่ผมน่าจะไปทัน ต้อยเขียวกูมาละเจอกูแน่ ไม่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  โอ้โหไม่ทัน มันติดเครื่องหนีไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ เสียแค่บนโอ้โหแล้วมันยังวนกลับมาเอา carry ทีมผมได้ ไอ้บีแจนคนนี้ไม่ธรรมดาว่ะ ตุ้มโอ้โหสองพัน แรงอยู่นะแรงอยู่นะนี่แท้งล้วนนะครับ ชิ้นสุดท้ายผมว่าเอาเป็นดาบแดงดีป่าววะเฮ้ยหรือว่า Frost Hammer ดีวะ Frost Hammer เนี่ยมันจะมีพลังโจมตีมีเลือดนะครับ ได้ตี slow ด้วยนะ เฮ้ยผมว่า ผมน่าลองเล่น Frost Hammer ชิ้นแรกไปเลยวะ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับ ยังทันยังทันชิ้นห้า Frost Hammer หรือไม่ก็เกาะเกิดก็ได้ครับ ถ้าผมว่าล็อกชิวก็ยังได้นะได้สับ item นะครับ กดล็อกชิวสับเกิดสับแข็งสับเคียวแต่ผมว่า ลอง Frost Hammer แล้วชิ้นห้า มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฟาร์มก่อนตอนนี้ มันมันได้ตีไวด้วยครับ Frost Hammer แต่ว่าสกัดเวลามันพุ่ง skill หนึ่งโดนมันก็ตีเร็วอยู่แล้วนะ เอามา combo ก็ได้ครับ ซอยยิกยิก คีบบนมันตกกันดิ ต้องไปการบนก่อนนะครับ มันเคลียร์คีบไวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับตอนเนี้ยดูดิ มาฟอร์สแฮมเมอร์ผมมาแล้วฟอร์สแฮมเมอร์มาพร้อมบวกเว้ย เคลียร์คลิปก่อนละกัน โอ้แต่ทีมกูมันเอาแล้วว่ะ พระเอกมาแล้ว พลังแห่งฟอร์สแฮมเมอร์ตุ้ม หูยดุ้งดุ้ง กูเบื่อไอ้แก่นี่ว่ะ มัน stun อะไรขนาดนั้นวะโอ้ ใครจะเอาก็เอามันเถอะ กูไปละ วิแรงอยู่นะครับแรงอยู่นะฟอนแฮมเมอร์อ่ะแต่ไม่ต้องกลับครับ เรามีสร้อยเขียว regen สัญญาว่าเกมนี้ถ้าผมฆ่าไอ้แก่ไม่ได้ผมจะไม่จบ แม่งกูหมั่นไส้มัน โอ้หลามหลามดันบนไอ้เชี่ยหลามดันบน เพื่อนไปละผมไม่กลับกันนะครับ ให้ carry มันเคลียร์ไป เราก็ดันต่อ จริงมันจบกลางได้เลยนะเว้ยตอนนี้ถ้าเราออ่ะ รอสับของ เดี๋ยวเกมมันจะมันจะยืดนานไปหน่อยครับ เดี๋ยวเกมเราอาจจะไม่ไหวแต่ว่าเรามีลาวิวนะ ฝั่งเขามีทอน คือถ้า carry ฝั่งไหนฟรีได้ได้เยอะสุดฝั่งนั้นก็ ก็โอกาสชนะสูงครับ ตอนนี้มันตีผมไม่เข้าอ่ะ <laughs> ฉลามบอกกูท้อไอ้เหี้ยมึงตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเม็ดกูโดน ปล่อยเลยเพื่อนได้เลนไป เรื่องไล่คิวบอกกูเดี๋ยวกูจัดให้ มันน่าจะวาร์ปไปแล้ววะ ไม่เป็นไรครับปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวมันไม่โต กูมาแล้วเว้ย โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนผมมันไม่รอพระเอกเลยวะ ไอ้แก่มันเจอผมแน่ โอ้ หมูมันไม่ตุยโอ้โห มันกลัวตายนะแต่มันไม่กลัวป้อมมันแตกเลยว่ะไอ้แก่จริงๆมันควรเดฟป้อมนะครับเมื่อกี้มันไม่ควรฟิกเข้านะเบื่อพวก save score ว่ะ เสียดายว่ะเกมนี้ผมไม่ได้ M ได้ไงวะ คือ damage ผมไม่ได้จะต่ำกว่าหนึ่งแสนนะเกมเนี้ยทุบขนาดเนี้ยครับ แต่เล่นได้ครับ Skud ผมว่าเก่งเลยนะแผ่นนี้แต่ก็เออดับมาให้ถูกเกมครับถ้าเจอฟอร์เรนเล่น Skud ผมว่า ยังไงก็สู้ยาก เจอฉี่เจอยีน่าอะไรพวกนี้ผมเล่น Skud ก็ได้ครับถ้าฟอร์เรนโดนแบนนะครับ ประมาณนี้เลย ไอเทมนะครับผม Frost Hammer ผมว่า ออกสักประมาณชิ้นที่สามได้เกาะไฟออก Frost Hammer ก็ก็น่าจะได้ครับ แรง ต้นเกมน่าจะแรงจัดอะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าผมเล่นให้ดูเป็นแนวทางนะครับผมไม่ค่อยได้จับ Skud นะอาจจะมีจังหวะที่แบบพลาดๆไปบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับจังหวะไหนที่ผมโยนๆก็ไม่ไม่ไม่ต้องทำตามนะครับ ผมว่าเพื่อนทุกคนจะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน